สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวกะสัยสิพาพี่น้องมาเบิ่ง
ตำบลอื่นนะครับพาพี่น้องไปทางบ้านห้วยแก้ว
จุดบั้งไฟ ทาง สูงเนาะพี่น้อง อยู่บ้านจานสวิตครับบ้านจานสวิต
ตำบลดำอำเภออาจสามารถไปงานของไฟที่จะร่วมแข่งขันมืออื่นนะครับแอปเทวดา
อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ดิวเทวดาสอราชวงศ์ไผ่สีทองเกียรติสมพร ศรีถนนชัยข้ามยุน ใบทองกุ้งพิสาร เสียอามตังลุยเพชรคำข้างสอเพชรเติมกุ้งเจริญทรัพย์บุญยิ่ง เอเก้าแจ็คเทอร์โบ เพชรคำพาเกียรติน้องไก่สดสหายพันก่อ ไรวินสิงห์หนองบัวอาจเบื้องแสนพ่อระโดเบิกฟ้า พงนิมิตอารมณ์พรบาดาลจอยรถเกียว
อ่าอันนี้เงินหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันบาทเด้อ เจ็ด สิบวิเจ็ดสิบสิบวิอ่า
สามร้อยเจ็ดสิบลากสี่ร้อยสิบวิ ทีมงานของแอปเทวดา มาตั้งปอหลงฟ้า
ทีมงานพร้อมแล้วครับทีมงานพร้อมแล้ว
จัดเลยนะครับปอหลงฟ้า
ฐานแรกเด้อพี่น้องฐานแรก ฐานแรกใส่มือ
ขอบคุณทั้งรางวัลการวัสดุนะครับขอบคุณคุณพระเจ้าขอบคุณคุณราตรีมหาแสง ผู้ให้การสนับสนุนกับแอปเทวดา
เอาไปถึงวัดก็ได้ไปถึงวัดก็ได้ เดี๋ยวเรามาหาให้แต่ก็จะแบกนะ
เกียรติสมหวังหรอก
อย่าสู้ครับแอดเด้อ
ตอนแจกรถแล้ว อ่าครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องด้วยกันนะครับจะเรียกสองชาติ
สามร้อยเจ็ดสิบลากสี่ร้อยสิบคะแนนทีมงานของแอปเทวดา มีไม่มีใคร
อ่าขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอาผมไปทั้งหลายนะครับขออนุญาต อ่าทุกรถทุกมองปลอดภัยในการเดินทาง เชิญ
มาเจ็ดสิบสิบห้าเจ็ดสิบสิบห้า
บุญที่สวย
เจ็ดสิบสิบห้ามาเจ็ดสิบสิบห้า
ลงจ้า
เจ็ดสิบสิบห้ามาเจ็ดสิบสิบห้า
สมเป็นไปหลายๆ ขอเชิญ
เอาพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เทวดา
แอดเทวดาครับ
โชคดี
เจ็ดสิบห้า
สาม
เจ็ดสิบสิบห้ามาเจ็ดสิบสิบห้า
สอง หนึ่ง
แอดเทวดาครับ จับตาดูดีๆนะครับ
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่สายไฟมันหลุดสายไฟมันหลุด